หลังตื่นนอนครีเอทีน1สกู๊ปครึ่ง สวัสดีครับ ผมฮะหน่องคนแปลงร่างนะ วันนี้ก็เช่นเคยครับทำกาแฟเหมือนเดิม จากนั้นมานากับแม่ครับ แม่บอกว่าหมาที่นาตุยครับมอบหน้าที่ให้ผมเป็นคนจัดการครับ ด้วยความที่น้องอายุเยอะแล้วครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ วันก่อนจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นาครับเอารถไถกลับวันนี้มากับแม่เพราะว่าจะมาเอารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับกลับมาถึงบ้านก็มาจัดการเสบียงครับในส่วนของหมูสไลด์ที่ได้มาผมก็จะแบ่งใส่กล่องไว้กินเป็นมื้อๆแต่ในส่วนของสะโพกไก่ผมจะทำการแบ่งส่วนครับจากนั้นนำมาหมักแล้วก็ใส่กล่องแช่ฟิตไว้ครับแล้วก็มีบางส่วนเข้าหม้อทอดเรียบร้อยครับเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว อีกเมนูทำเป็นข้าวผัดไข่ครับปรุงรสแค่ซอสอย่างเดียวครับซอสตัวนี้0แคลนะและไฟเบอร์วันนี้เป็นผักกาดขาวครับหั่นเป็นชิ้นๆครับจะได้กินง่าย จากนั้นก็ทำการลุยครับเรียงลำดับการกินเหมือนเดิมครับผักเนื้อแล้วก็ข้าวนะเตรียมโปรตีนไว้กินที่ยิมหลังออกกำลังกายเสร็จครับวันนี้ครบ1เดือนแล้วครับที่เข้ายิมนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆก็คือผมไม่เคยเปลี่ยนใจนะวันนี้เป็นวันที่4ของสัปดาห์ครับวนมาเล่นอกแล้วก็หลังแขนนะปิดท้ายด้วยกลับมา cardio ต่อที่บ้านครับ